โอเคก็กราบสวัสดีกับท่านผู้ชมเลย ฮะ ตอนนี้นะ เราก็ เอ่อ เล่นสกายวอลดีกว่า เหมือนเดิมทุกอย่าง เป๊ะเวอร์ คนน้อยแล้วไง เอาเริ่มไวจัง โอ้ เปิดมาของดีก็มา มาเลยจ้า มา อืม ได้มาแล้วชุดเกราะ ตามนี้เลย ใส่ชุดเกราะตามสบาย ข้างบนมีใครไหม อ่ะมาตรงนี้เป็นบล็อกเหล็ก โอ้ กระโดดโคตรสูง ย่อ โอ้โห เสียง มันช่างดังเช่นนะ โอ้โห ของดีๆ ทั้งนั้น โอเค เสียดายไม่มีอยู่อย่างเดียว มีหินนะไม่มีถูก เอาศัตรูเหลือหกคนใช่ไหม ข้างล่างมีอะไรไหม ที่เรามาเรามาจากด้านไหนนู่นเนาะ อือหือ ศัตรูเหลือห้าคน โอเค Ender Pearl จะเอออ้าตกใจแล้วก็มีสองกล่อง ขึ้นไปต่อ โอเค อยู่ไหนกันมั่งวะนะ นั่นไง เจอหนึ่ง โอเค เดี๋ยว กระโดดไปงี้ก็ติดใช่ไหม โอเค โอ้ อยู่ไกลแฮะ ใช้ Ender Pearl ดีไหม มันจะเปลืองไหม เปลืองเนาะ เปลืองมาก ฝึกอีกต่อไปดิ เออ โอเค ต่อไป เสียงมันช่างดังเช่นนะ ทำไมเสียงในเกมมันดังมาก โอเค เดี๋ยวเราจะลงไปตรงนี้ อุ้ย กางเกง กางเกงเหล็กแล้ว Ender Pearl อยู่ โอเค พอไหว เหลืออยู่สามตัว สี่คน อะไรวะสามตัวสี่คนไม่เข้าใจ โอเค เฮ้ย ตรงนี้มีสองวะ มันก็ยังไม่มีกางเกง เอ้ย ไม่ใช่ มันยังไม่มีรองเท้าอีก เฮ้ยเมื่อกี้คล้ายๆเห็นคนอยู่ข้างบนหัวนะ มันจะคุ้มไหมถ้าเราจะเอา Ender Pearl ปาไป เอ้าข้างบนนี้ก็มีนี่วะ หรือว่ามันไม่มีอะไร โอเค โอเคเราในที่สุดเราก็ได้มาแล้ว แล้วนี้เก็บในกล่องดีกว่า โอเค นี่แหละของดีมีประโยชน์ ไปงุ้นดีไหมนะ เอาใจดีก็ได้ ถ้าว้าไปโดนลาวาพอดีป่ะจบเลยนะ โดนไหมเออไม่โดนว่ะ สามคน หนึ่งคนอยู่ตรงนู้น และหนึ่งคน แอบก่อนแอบก่อน โอ้ยโอ้ยฟ้าผ่าฟ้าผ่า โอเควางบล็อกต่อไปก่อน เป็นกันไว้ โอ้ไปไวมาก ขึ้นไปทำไมตั้งข้างบนเลยวะ เหลือสามคนอะ ในจริงก็ตามมาดี โอ้โหปิว ปล่อยโอ้แพ้โอเคนะฮะสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะ อาจสั้นๆพอนะโอเคสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายครับ